สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนึงครับมื้อนี้ ตอน นี้มาปั่นไหน ที่ว่านข้าวโพดนะครับ โดยยันมาสามสิบเก้าแรงมือสองครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> นี่ครับเม็ดข้าวโพดครับ เห็นว่านี่เม็ดข้าวโพดครับ นี่ตัวปั้นไปแล้วครับเมื่อกะ กะกบหายไปอยู่ครับ แต่ว่ากะก็มีหลงเหลือแบบนิดๆหน่อยๆครับพอพอเหลือ แต่ว่าก็หายไปเลยเลยครับ คุยหาเนี่ยบ่เห็นเลย <laughs> มันจะมันฝุ่งไปทางไหนแน่ครับ นี่ครับ สภาพดิน แต่ว่า แดดร้อนครับสุดยอดเลย ขนาด ขับรถอันนี้ก็เมื่อยครับ เพราะว่ามันแดดแดดแห้งครับ อยู่บ้านฝนบ่ค่อยตกครับ เบิ่งสภาพดินนะครับแห้งแท้ ขนาดจะเข้าเดือนมิถุนาแล้วเด้นี่ครับ สภาพดินยัง แห้งกระแดงนะครับ คัน ผู้ใดได้เบิ่งวิดีโอก็ เบิ่งทางยูช่อง YouTube ครับคัน มีข้อแนะนำเรื่องปลูกข้าวโพดมีประสบการณ์คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ อันนี้ผมก็บ่มีประสบการณ์ครับ เทื่อแรกครับ ผมว่าผมจะบ่ฉีดยาคุมหญ้าครับ มันจะเป็นจั่งใด มันจะโอเคบ่ครับ ถ้าฉีดฆ่าโลด แต่ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ต้องรอเบิ่งข้อมูลศึกษา ข้อมูลกันครับว่าฉีดยาคุมหญ้ากับฉีดถ้าฉีดตอนฆ่าหญ้าโลดนี่อันไหนจะดีกว่ากันครับ อันนี้ปั่นจะแล้วแล้วครับนี่ เหลือแค่นี้แหละครับ ฝั่งทางนั้นก็ อาจจะได้ปลูกข้าวโพดคือกันครับ ปลูกข้าวโพดแต่ว่าสิปลูกแบบ ที่มันเป็นฝักนะครับ ที่จะเอา ไอ้ เอาไอ้ เมล็ดเป็นพันธุ์แบบเทื่อหน้านะครับ แต่ว่าข้าวโพดที่ที่ผมปลูกอยู่นี่เป็นข้าวโพดแบบ เขาว่าบ่มีฝักครับ สับให้งัวกินครับบดให้งัวกินอย่างเดียวครับตัวนี้ แต่ก็ซื้อไอ้เมล็ดมันมาก็แพงอยู่ครับ ก็แพงอยู่ โลละรวมค่าส่งค่าหยังแล้วก็ยี่สิบบาทพู้นล่ะครับ ซื้อมาทั้งเบิดมันร้อยโลครับ นี่ผมหว่านเบิดนี่ครับ ประมาณห้าไร่ ร้อยกิโลครับ ก็ยังห่างอยู่ ผมว่ายังห่างอยู่ แต่บางเพจที่เขาเจ้าแนะนำให้ให้ตกไร่ละไอ้สามสิบกิโลต่อต่อไร่ครับ แต่ผมก็ <laughs> คือว่าล่ะครับ ตามงบประมาณแหน่ ตามบ่รู้ว่ามันจะได้ผลส่ำใดครับ ก็ก็เลยลองเบิ่งในราคาที่ที่เจ้าของพอไหวก่อนครับ เพราะว่าคันจะปล่อยไว้ซื่อซื่อก็บ่มีลำมันปลูกครับ เพราะว่าลำมันตอนนี้โอ้ลำสั้นสั้นหนึ่งเมตร ประมาณเมตรซาวนี่ครับ อยู่บ้านผมนะ ลำละสามบาทห้าสิบลำละสี่บาทนะครับ แต่ก็อ่อนๆเด้ครับหม้องปลูกนี่สิได้แค่ท่อนสองท่อนหนึ่งครับ ผมว่ามันแพงเกินผมก็เลย เปลี่ยนครับ เพราะว่าผมรอเอาพันธุ์มันตุลาผมครับ มันเดือนสิบสองผมพู้นครับอยู่ทางในพู้น รอเอาตัวนั้นดีกว่าครับมาปลูก รอปลูกเป็นมันเดือนสิบสองครับ มันเดือนสี่ก็ก็รอให้ลำมันมันถูกลงกว่านี้กันครับ นี่ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศเกษตรกรเฮ็ดงาน ตามสภาพภูมิอากาศ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ